คนนี้เหรอคะ
ใช่จริงด้วย
ยังยังเขาเขาหวีผมก่อน เขาหวีผมเชื่อฉัน ท็อปก็เปิดอย่างเงี้ยเสร็จแล้วท็อปก็ปิดเข้าไปใหม่ เออไม่เห็นเลยโอ้ย โอเคชัดเจนชัดเจน
มันสั่นอะออน
เห็นไหมเขาต้องแต่งตัวไม่เฟส เออ
โอ้ ลงปักนะ
อ้าวหรือว่าเขาวนอีกรอบนึงวะ
แถวเลยค่ะแถวเลย ใส่เลยโจ้ต่อแถว ออนน่าจะเอาแว่นมาว่ะ
สาวกูลองเฉยว่ามันทันไหม
ป้าป้าเอาหมวกเอาลงได้ไหมป้า ใส่แว่นแล้ว
อุ้ยแค่เห็นแค่วันนี้ก็โอเคแล้วแก จะเห็นแต่รองเท้าสีเขียวอ่ะ
มือสั่นนะออน
บอกแล้วเขาต้องแต่งหน้าก็ไม่
แต่งหน้าบ้าอะไรแก
จริงๆท็อปมันมันเปิดมาแล้วเสียงเข้าวิดีโอ
โจโจมาถ่ายทางนี้
อืม